กลับมาต่อในตอนที่สามนะครับกับผู้นำเปลี่ยนความคิด วันนี้จะพูดเรื่องการคิดแบบเป็นไปได้และการคิดแบบสะท้อนกลับอาอาจจะฟังไม่คุ้นหูเนาะ ก็เดี๋ยวเราดูกันนะครับอันแรกเนี่ย การคิดแบบเป็นไปได้นะภาษาอังกฤษเขาใช้คำว่า possibility thinking นะหรือว่าจริงๆมันคือการ มองเห็นโอกาสหรือว่าการมองเชิงบวกนั่นเองนะครับ เขาบอกว่ามันจะทำให้เกิดพลังงานอะไรบ้าง การคิดแบบเป็นไปได้ทำให้ ทำให้เหมือนกับส่งต่อความรู้สึกว่าเนี่ยมันน่าจะเป็นไปได้เนี่ย possibility เนี่ยให้กับคนอื่นๆในทีมด้วยนะครับแล้วก็มันจะดึงดูดคนที่เป็นนักคิดแบบเดียวกันเนี่ยนักคิดแบบเป็นไปได้เนี่ยมาใกล้กันมารู้สึกเฮ้ยอันนี้เป็นไปได้อันนี้ก็คุยกันนะเคยเจอไหมคนที่คุยแล้วแบบ มันถูกคอมันแบบมันน่าจะไปกันได้แบบเนี้ย นะครับแล้วก็เป็นการสร้างโอกาสใหม่ๆด้วยถึงเราคิดแบบ มันอาจจะดูไกลตัวหรืออะไรแต่มันอาจจะนำไปสู่ step หนึ่ง step สอง step สามที่เราจะเดินไปสู่ปลายทางตรงนั้นได้ นะครับแล้วก็มัน ให้พลังงานกับตัวเราเองก่อนเลยคือพอเราคิดแบบมีความหวังเนี่ยความหวังตรงเนี้ยมันจะทำให้เราแบบมีกำลังนะหรือว่ามีความสุข การคิดแบบเป็นไปได้ช่วยให้คุณรอดพ้นจากการยอมแพ้เออมันก็ดีนะคือแบบเรามีหวังไงว่าแบบ ถึงวันนี้สถานการณ์มันดูไม่ดีนะแต่ว่าเราจะไม่หยุดไม่ยอมแพ้เพราะว่ามันยังมีความเป็นไปได้อยู่ นะครับแล้วก็อันนี้ก็คือสร้างความเป็นไปได้ให้กับคนอื่นๆด้วยคนอื่นก็อาจจะแบบเห็นโอกาสด้วยเหมือนกัน นะอันนี้ก็ พูดถึงว่ามันทำให้เรา dream big หรือว่าฝันใหญ่นะครับก็ ตรงตัวนะเป็นคนที่มองโลกในแง่บวก และข้อสุดท้ายก็น่าจะเป็นการที่เราทำให้เราเหนือกว่าคนทั่วๆไปหรือว่ามากกว่าก้าวข้ามผ่านค่าเฉลี่ยเอออันเนี้ยพอเราเห็นแบบถึงความเป็นไปได้ต่างๆมันทำให้เราแบบไม่หยุดอยู่กับที่เนาะอะไรอย่างเงี้ยครับ อันนี้ก็จะเป็น ข้อแนะนำเนาะโทษทีข้อแนะนำก็นะครับให้เราทำไมครับ หยุดที่จะจดจ่ออยู่ในสิ่งที่ เป็นความผิดพลาดหรืออาจจะผิดพลาดได้อะไรอย่างเงี้ย คือถ้าเรามองอย่างนั้นปุ๊บมันก็จะไม่เห็นอะไรครับไม่เห็นโอกาสไม่เห็นสิ่งที่เป็นไปได้ หยุดคิดเกี่ยวกับเหตุผลมากมายนะครับอ่าอันนี้ก็มีเหตุผลเยอะเลยที่แบบจะบอกเราว่ามันไม่น่าเป็นไปได้หรอกมันทำไม่ได้หรอกนะครับแต่ว่าเราอย่าเพิ่งไปโฟกัสกับเหตุผลเหล่านั้น มันต้องมีความเชื่อนิดนึงนะครับอ่า แยกตัวออกจากพวกนักคิดเชิงลบอ่าพวกพวกลบหรือพวก commentator นี่บางทีก็บั่นทอนกำลังใจอย่างเดียวเนาะแต่บางคอมเมนต์ก็เราก็ดีนะแล้วก็เก็บไว้แต่ว่าเราอย่าไป หมกมุ่นอยู่กับนักคิดลบมากๆมันมันอาจจะไม่ได้ช่วยอะไร หลีกเลี่ยงผู้เชี่ยวชาญเออนี่ตลกดีนะ จริงๆผู้เชี่ยวชาญสิ่งที่ดีนะแต่บางทีอันนี้อาจจะเป็นคำที่แบบว่าเหมือนกับ เชี่ยวชาญจริงป่ะนะหรือเหมือนคอมเมนต์อย่างเดียวแล้วไม่ได้แบบ เหมือนรู้ทุกเรื่องแต่ว่าอาจจะไม่ได้ช่วยอะไรเราอะไรเงี้ยก็ก็อยู่กับคนพวกนี้มากก็อาจจะ ไม่ได้สร้างพลังงานในเชิงบวก อ่าข้อห้านะครับมองเห็นความเป็นไปได้ในทุกสถานการณ์เอออันนี้ดีก็คือ ในสถานการณ์ที่ไม่รู้แหละจะดูดีหรือดูไม่ดีแต่เราเห็นเฮ้ยมีจุดตรงนี้ที่เป็นช่องเล็กๆที่เฮ้ยเราอาจจะไปตรงนี้ได้ไหมอะไรเงี้ยนะครับ จงตั้งคำถามต่อความคิดแบบประเพณีนิยมคือเอออาจจะแบบสิ่งที่เขาทำกันมานมนานแล้วแต่เราเราอาจจะแบบบางครั้งเราไม่ตั้งคำถามเออทำไมเขาทำอย่างนี้อะไรเงี้ยแต่ถ้าเราตั้งคำถามปุ๊บเออทำไมเราทำไมเขาทำอย่างนี้นะเออแล้วไปคิดเหตุผลมันอาจจะแบบเฮ้ยหรือมีทางอื่นที่จะทำได้ได้ผลลัพธ์แบบเดียวกันไหมอะไรเงี้ยมันก็จะเกิด ความเป็นไปได้อื่นๆจงค้นหาแรงบันดาลใจจากผู้บรรลุ ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่อ่าก็ เหมือนเราเห็นแบบ best practice แล้วหรือว่าเราเห็นตัวอย่างและ role model แล้วว่าเออเนี่ยเห็นไหมเขา achieve เพราะว่าเขาคิดถึงความเป็นไปได้เนี่ยพอเรา ใช้เวลากับเขาหรือเราอ่านหรือเราศึกษาสิ่งที่เขาทำเนี่ยมันก็จะช่วยให้เราเกิดพลังบวกที่เราจะ ตามเขาไปได้ นี่ก็มีคำถามว่าแบบ อ่านี่ คุณตอบสนองยังไงต่อข้อความต่อไปนี้ เราอยู่ ใต้ฟ้าเดียวกันแต่มองไม่เห็นเส้นขอบฟ้าเหมือนกันเห็นไหมอยู่ที่มุมมองนะครับ อ่าเนี่ยเพิ่มจะเพิ่มพูนนักคิดแบบเป็นไปได้ยังไงได้บ้างในตัวตัวเราเองนะครับ อันนี้เขายกตัวอย่างในพระคัมภีร์นะเรื่องจริงๆเรื่องนี้ดีแต่ว่าอาจจะข้ามไปก่อนนะเป็นเรื่องที่แบบ อ่าอิสราเอลส่ง spy หรือว่าส่งสายลับเข้าไปที่ดินแดนพันธสัญญาเพื่อไปดูนะแล้วก็หลายคนก็เห็นบางคนเห็นความเป็นไปได้บางคนเห็นแต่ข้อจำกัดอะไรอย่างเงี้ยนะ ตัวความคิดอ่านี่ยังยังอยู่ที่ความคิดแบบ possibility thinking อยู่นะ อะเป็นยังไงบ้างนะครับมาดูอีกก็คือแบบว่ามันจะกำหนดการเข้าถึงชีวิตของเรานะ determine our approach to life ก็แบบอื้อหือมันมาสำคัญกับ ทุกเรื่องเลยอะพอเรามีความคิดถ้าเราแบบคิดแบบเป็นไปได้ในทุกเรื่องนะชีวิตของเรามันก็จะ เป็นไปได้ในทุกเรื่องนะครับ จะดึงดูดผู้ชนะนะครับไม่ใช่ชอบไม่ไม่ได้ดึงดูดพวกชอบบ่นอดครวญเข้าสู่ทีมเออนี่ดีนะ คนที่เป็นผู้ชนะเนี่ยเขาจะมองเห็นความเป็นไปได้เนอะอืมฉะนั้นถ้าเรา คิดแบบเนี้ยคนเขาเห็นเขาก็จะมาอยู่กับเรามาร่วมกับเรา อันนี้บอกว่า มักเป็นความแตกต่างเดียวระหว่างความสำเร็จกับความล้มเหลวโอ้โหรุนแรงนะ เขาบอกว่าเหมือนกับ คนที่สำเร็จกับไม่สำเร็จเนี่ยมันต่างกันตรงเนี้ยว่าสำเร็จเนี่ยคือเห็นความเป็นไปได้ มักเปลี่ยนปัญหาให้กลายเป็นพระพรนะครับก็คือแบบ เปลี่ยนจากสิ่งร้ายเปลี่ยนให้เป็นสิ่งดี แล้วก็เสริมกำลังให้คนอื่นบรรลุถึงศักยภาพของพวกเขานะความเป็นไปได้มันคือบางทีมันเป็นสิ่งที่ยังไม่เกิดเนาะแต่มันมีโอกาสที่จะเกิดก็คือศักยภาพนั่นแหละถ้าให้มองอีกพูดอีกคำหนึ่งเนาะ อ่า นี่ก็ตัวอย่างพระคัมภีร์ ไปอันที่สองนะครับ Reflective Thinking นะครับ การคิดแบบสะท้อนกลับ ก็เป็นการเหมือน reflect มารับกลับมาแล้วก็แบบเออ พัฒนาต่อนะครับ การคิดแบบสะท้อนกลับจะช่วยให้คุณได้รับการมุมมองที่ถูกต้องเออเพราะว่ามันบางทีมันรับฟังมาเนอะแล้วก็แบบเอามา คิดใคร่ครวญอย่างเงี้ยครับมันก็จะ เหมือนตกตะกอนได้สิ่งต่างๆก็จะถูกต้องมากขึ้นนะครับ ช่วยให้คุณกำจัดภาระทางอารมณ์จากความคิดอ่าบางทีเราพอเราตัดสินอะไรด้วยอารมณ์ด้วยอะไรบางทีมันไม่ไม่เที่ยงตรงนะฉะนั้นพอเราค่อยๆคิดค่อยๆ reflect ค่อยๆตกตะกอนกับมันเนี่ย ตอนที่เราอารมณ์เย็นลงแล้วหรืออะไรเนี่ยหรือไม่มีเขาเรียกว่าไม่มี bias หรือไม่มีแบบความโน้มเอียงอะไรพวกนี้มันก็จะ เรียกว่ามัน ตัดสินใจได้ถูกต้องแล้วก็ตรงมากขึ้น นะครับอ่าเนี่ยอย่างที่บอกทำให้คุณมั่นใจในการตัดสินใจมากขึ้น เป็นการนำภาพรวมมาให้คุณเห็นภาพอย่างชัดเจนยิ่งขึ้น บางทีเราถ้าเราไม่ตกตะกอนไม่ไม่ได้แบบคิดดีๆบางทีเรามองอยู่ที่มุมเล็กๆนะครับแต่ถ้าเรามองสูงขึ้นอยู่ top view มากขึ้น มองในแบบไฮเลเวลมากขึ้นมันก็จะ ทำให้เราเห็นภาพใหญ่ มากขึ้นแล้วก็จะดีขึ้นในการตัดสินใจ นะครับอันนี้บอกว่าจะทำให้ เป็นความเข้าใจอย่างถ่องแท้ในประสบการณ์นั้นคือแบบบางที เราเจอประสบการณ์หนึ่งมาเราถ้าเราณวันแรกเรายังไม่เข้าใจว่าทำไมเราถึงต้องเจอแบบนี้แล้วมันมีประโยชน์หรือผลอะไรกับเราแต่ถ้าเราค่อยๆ reflect ค่อยๆคิด มีเวลาคิดกับมันมันจะได้บทเรียนถอดบทเรียนหรือว่าบางทีได้เป็น knowledge เป็นบางอย่างที่เป็นความรู้บางอย่างที่เราตกตะกอนได้อย่างนี้นะครับจะเกิดความเข้าใจอย่างถ่องแท้ การคิดแบบนี้ทำให้เราสามารถให้คำปรึกษาหรือว่า แนะนำทิศทางให้กับเราเองหรือว่าคนอื่นๆได้ด้วยครับอ่ะเพราะว่ามันมัน มันคือมันคือนักคิดที่ดีอะว่าง่ายๆการเป็น reflective thinking เนอะ สิ่งที่เราต้องทำทำอะไรบ้างก็คือต้องจัดเวลาในปฏิทินของเราในการคิดไตร่ตรองเออบางทีเรา ยุ่งกับการทำงานมากจนแบบอ่ะคราวที่แล้วบอกว่าต้องมีเวลาคิดแบบ สร้างสรรค์ด้วยนี่ก็ต้องมีเวลาคิดแบบไตร่ตรองเป็นอาจจะเป็นการจดไดอารี่ไหมการเขียนบางอย่างออกมาเพื่อดูว่าเออเราเรียนรู้อะไรจากสิ่งที่เราเจอนะครับ ให้หาสถานที่สำหรับคิดไตร่ตรองซึ่งมีสิ่งรบกวนสมาธิน้อยที่สุดอ่าอย่างที่บอกว่า เออเราเราหาที่ที่อาจจะเป็น ช่วงเช้าไหมที่แบบยังไม่มีใครตื่นหรือเป็นในห้องส่วนตัวของเราอะไรเงี้ยที่เราจะคิด reflect ชีวิตเขียนลงมาบางอย่างอย่างนี้นะครับ หาเวลาทบทวนประสบการณ์ในอดีตก็ก็เหมือนกันที่บอกไป ทีนี้ reflect มันทำยังไงได้บ้างนะก็อาจจะใช้คำถามเหล่านี้ก็ได้เป็น guideline ก็คือ ฉันเรียนรู้อะไรในวันนี้นะครับที่จะช่วยฉันเติบโตฉันสามารถประยุกต์อะไรกับสิ่งที่ฉันเรียนรู้ ในชีวิตวันนี้ได้นะครับเขาบอกถามทุกๆวันเลยก็ดี จากนั้นเนี่ยก็ให้เปลี่ยนไอ้ความคิดที่เรา reflect ต่างๆเนี่ยต้องออกมาเป็นการลงมือทำหรือว่า action บางทีคิดแล้วก็ฟุ้งซ่านอยู่ใน หัวเราก็ไม่ดีมันต้องเอ้ยพอเราได้แล้วเราจะปรับปรุงอะไรให้ดีขึ้นประยุกต์ใช้ยังไงก็เฮ้ยลองเอามาทำไหมทำเริ่มจากเล็กๆก่อนก็ได้ นะครับอันนี้ก็เป็นคำถามให้อภิปรายว่าให้ลองคิดถึงประสบการณ์ในอดีตซิในว่าคุณ ถ้าคุณประสบกับเหตุการณ์แบบนั้นอีกครั้งคุณจะแก้ไขปัญหาแบบเดิมหรือไม่อะไรต่างๆนะครับ อ่า นี่ก็เป็นตัวอย่างจากพระคัมภีร์ สิ่งที่เราต้องทำนะครับก็คือเตรียมความคิดของเราให้จดจ่ออ่านี่เป็นของคริสเตียนนะคือถ้าเรามีความเชื่อคริสเตียนก็ต้องจดจ่อที่พระเยซูอย่างนี้นะครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บอ่ะอันนี้มันหมดแล้วอันนี้เป็นมุมมองประยุกต์ของจากพระคัมภีร์แหละก็วันนี้สองอย่างที่บอกไปก็มีเรื่องของความคิดใน ในเชิงของความเป็นไปได้นะ possibility thinking แล้วก็สุดท้ายก็จะเป็นเรื่องความคิดที่ reflective การคิดสะท้อนกลับนะครับแล้วเจอกันใหม่ครั้งหน้าครับ